บกำลังเปิดบัญชีลูกเรือครับผมว่ามีบัญชีลูกเรือกี่คน มีทั้งหมด หนึ่งสองเที่ยว90เราคนเดียวโอเคออกเรือ ให้ค่ากันเลยงั้นข้าขอรับไว้เป็นมารยาท
I stowed a few belongings around here back in the day.
ขอบใจ
The map will show you the way.
ใช้แผนที่ของคุณเพื่อค้นหาสมบัติที่ทำเครื่องหมาย กากบาท โอเค เราไงต่อ ข้าดูแผนที่ไม่เป็นเปล่าหรอก เสียงดนตรีโคตรลุ้นระทึก เสียงอสุรกายซ้ายมือ ยิง แล้วพบกันใหม่ตอนผจญภัยกับเพื่อนๆแล้วกันฮะ